บริษัทบางกอกกล๊าสส่งมอบเตียงสนามให้กับเทศบาลเมืองราชบุรีไว้จัดเตียงสนามที่โรงเรียนเทศบาล สาม ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เมื่อช่วงเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา บริษัทบางกอกกล๊าสส่งมอบเตียงสนามให้กับเทศบาลเมืองราชบุรีจำนวน ห้าสิบ เตียง โดยมีนายศักดิ์ชัยพิศาลผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีเป็นผู้รับมอบ จากนายศุภสิงห์ลีลาฤทธิ์
ที่นิคมอุตสาหกรรมราชบุรีค่ะ
รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทบางกอกกล๊าสจำกัดมหาชน
เรายินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่มีส่วนช่วยเหลือชุมชน
คุณอุษามีสิงห์
ช่วยเหลือของ
ผู้จัดการธุรการและกิจกรรมบริการ
จังหวัดนะคะ จะ
ตัวแทนบริษัท
อะไรที่เราสามารถช่วยได้
ในเครือ บีจีคือ
เรายินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบคุณค่ะ
บริษัทราชบุรีกล๊าส อินดัสทรีจำกัด
ขอบคุณค่ะ
พร้อมคณะเป็นผู้มอบ
ด้วยกันนะคะ เทศบาลเมืองราชบุรีจะไม่ทิ้งพ่อแม่พี่น้องค่ะ
เพื่อใช้ในศูนย์พักคอยของเทศบาลเมืองราชบุรีต่อไป โดยมีคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ
เรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่านถ้าท่านใดยังไม่ได้ภาพบอกได้เลยนะคะวันนี้ต้องโอ้โห
ร่วมเป็นเกียรติพิธีดังกล่าว ณห้องประชุมศาลารวมใจเทศบาลเมือง ราชบุรี Hotline News ข่าวราชบุรี รายงาน
นะคะที่จะให้มีศูนย์พักคอย
ทางบริษัทก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับท่านนายกก็ หรือว่าเทคนิค
นี้นะคะ ยังมีอีกสื่อหลายแขนง
เรื่องที่มาที่ไปของโครงการเตียงสนามเนี่ย
สวัสดีครับ ผมศักดิ์ชัยพิสารผลนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บริษัท ราชบุรีก๊าซอินดัสทรีจำกัดนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทอยู่ในเครือของบริษัทบางกอกกล๊าสจำกัดมหาชนนะครับ ที่ได้ จัดทำเตียงสนามนะครับขึ้นมานะครับ มอบให้กับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับ โดยที่จังหวัดราชบุรีของเรานะครับ ก็ทางบริษัทลูกนะครับก็คือ บริษัทราชบุรีก๊าซอินดัสทรีจำกัดนะครับ ก็ได้มอบเตียงสนามให้กับ เทศบาลเมืองราชบุรีของเราในวันนี้ ห้าสิบ เตียงนะครับ เพื่อใช้ในศูนย์พักคอยของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ โดยทางศูนย์พักคอยของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ มีความจำเป็นอย่างมากนะครับ ที่จะต้องจัดทำศูนย์พักคอยขึ้นมานะครับ เพราะว่า เขตเทศบาลเมืองราชบุรีของเราถือว่าเป็นเขตชุมชนเมืองนะครับ ซึ่งซึ่งมีประชากรอยู่กันอย่างหนาแน่นนะครับ บ้านนะครับก็จะอยู่ติดกันนะครับ แล้วก็อยู่ในชุมชนนะครับ และในวันนี้นะครับ นะครับ และในวันนี้นะครับ ทางเทศบาลเมืองราชบุรีของเราก็ได้จัดทำศูนย์พักคอยขึ้นมานะครับ อยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสามเทศบาลสงเคราะห์นะครับ อยู่ตรงวัดเทพอาวาสนะครับ ซึ่งศูนย์พักคอยแห่งนี้นะครับ สามารถมีเตียงนะครับ ได้อยู่ประมาณเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงนะครับ รองรับนะครับผู้ป่วยที่เป็นโควิดนะครับ ที่เป็นสีเขียวนะครับ ของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับ
ในส่วนพื้นที่ตรงนี้มีผู้ป่วยมากน้อยแค่ไหนแล้วคะของเทศบาลเมือง
นะครับ ในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่า เทศบาลเมืองราชบุรีของเรามีคลัสเตอร์ใหญ่ๆหลายคลัสเตอร์นะครับโดยนะครับคลัสเตอร์ตอนนี้นะครับก็คลัสเตอร์มาใหม่นะครับก็คือคลัสเตอร์โรงโอ่งนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ครับมีผู้ติดเชื้อถึง สี่สิบกว่าคนนะครับตอนนี้นะครับมีผู้ป่วยสะสมนะครับอยู่ในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีของเราหกร้อยกว่าคนนะครับ
ในเมื่อมีผู้ป่วยเยอะขนาดนี้มันน่าจะมีขยะติดเชื้อเยอะทางเทศบาลบริหารจัดการยังไงอะคะ
นะครับตรงนี้นะครับทางเทศบาลเมืองราชบุรีของเราก็ถือว่ามีประสบการณ์ทางด้านขยะติดเชื้อมาโดยตลอดนะครับโดยที่ทางเทศบาลเมืองราชบุรีของเรามีกองสาธารณสุขนะครับโดยทางเรานะครับก็ได้มีจัดทำถุงขยะสีแดงนะครับมอบให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีที่กักตัวอยู่ที่บ้านคือ เอช ไอ Home Isolation นะครับตรงนี้นะครับแล้วรวมถึงนะครับการที่ ทางกองสาธารณสุขนะครับมีการโทรนัดหมายเวลานะครับไปเก็บขยะติดเชื้อโดยเฉพาะนะครับโดย คนที่ไปเก็บขยะติดเชื้อของเรานะครับก็จะมีใส่ชุด พี พี อี ที่ได้มาตรฐานนะครับยี่ห้อ สาม เอ็ม นะครับรวมถึงใส่หน้ากากอนามัย สองชั้นนะครับแล้วก็มีมีการใส่ถุงมือยางใส่รองเท้าบูทนะครับแล้วก็ก่อนและหลังการเก็บขยะนะครับเราก็จะมีการฉีดพ่นด้วยแอลกอฮอล์นะครับโดยเรารณรงค์ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับมัดปากถุงนะครับแล้วก็ใส่ถุงขยะสีแดงสองชั้นนะครับ
แล้วเรานำไปฝังหรือว่าไปเผา
นะครับตรงนี้นะครับเราจะนำไปส่งมอบให้กับโรงพยาบาล ราชบุรีนะครับเป็นผู้จัดการต่อไปครับ ส่วนทาง ศูนย์พักคอยของเรานะครับก็จะมีห้องเก็บขยะติดเชื้อนะครับโดยที่โดยทางเทศบาลเมืองราชบุรีของเราก็ได้ประสานกับบริษัทที่รับเก็บขยะติดเชื้อโดยเฉพาะนะครับตอนนี้เราก็มีการประสานเบื้องต้นไว้แล้วนะครับ